แล้วถ้าเอิร์ธกลับมาช่วยอ่ะ เจ๊ยังเข้าครัวไหม
เอิร์ธแกอย่ามาทำอย่างนี้
ทำไมอ่ะก็คิดว่าจะดีใจซะอีกที่กลับมาช่วย
ฉันเคยบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่ยอมให้เราทั้งสองคนมาติดอยู่ที่นี่หรอกแล้วมันก็ต้องมีแค่เราคนเดียวฉันก็เป็นคนเลือกแล้วไง
แต่วันก่อนเจ๊ยังไปที่บ้านโคลินแล้วก็
นั่นมันวันก่อนแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการที่ฉันตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไมมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วฉันก็เลิกถามตัวเองแล้วด้วยว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันรักส่วนแกก็เลิกคิดอะไรบ้าๆได้แล้วก็กลับไปซะ
ทำไมเจ๊ต้องทุ่มเทขนาดนี้ด้วยอ่ะแม่จำสนามกอล์ฟไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะแม่จำได้แค่สนามหญ้าหน้าบ้านเก่าเราส่วนในสนามกอล์ฟเนี่ยมันคือความฝันของพ่อปะ
เออทำไมก็ฉันจะรักษามันไว้ทั้งคู่อะ